สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับผู้ชมเคยมีปัญหานี้ไหมครับเนี่ยอย่างเช่นว่า เราเอาแบงค์เนี่ยไปใส่ในกระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋าเสื้อนะครับแล้วพอดีฝนตกเปียกหรือว่าเราเอาเสื้อผ้าไปซักแล้วลืมมาออกนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการทำ แบงค์ให้แห้ง ภายมี2วิธีนะครับวิธีแรกเนี่ยจะให้แห้งภายใน1นาทีนะครับมาดูกันเลย วิธีแรกนี่เราก็ต้อง นี่นะครับอุปกรณ์ก็ต้องมีผ้าแล้วก็เตารีดนะครับ วิธีทำให้แห้งกันนี้เลยเราก็เอาผ้ามา รองแบบนี้แล้วก็เอาแบงค์ วางนี้นะครับแล้วก็เอา ผ้าทับไปหนึ่งที่ แล้วเราก็ รีดนะครับนี่อันนี้เลยนะครับอันนี้ภายใน1นาทีก็แห้งแล้วนะครับ นี่เลย อันนี้ยังประมาณครึ่งนาทีนะครับไหนเราลองดูกัน นี่แห้งเบิกแล้วนะครับผู้ชมเดี๋ยว รีดอีกครึ่งนาที อันนี้นะครับผู้ชม ประมาณ1นาทีแล้ว เห็นไหมผู้ชมนี่แห้งแล้วนะครับเห็นไหมส่องดูใกล้ๆเลย นี่ครับเมื่อกี้เปียกน้ำเปียกโซกเลยเห็นไหมแห้งแล้วนะครับผู้ชม เดี๋ยวมาดูวิธีที่2กันเลย วิธีที่2เนี่ยก็ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เร่งด่วนเนี่ยเราก็ใช้วิธีนี้นะครับวิธีนี้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับนี่เลยอุปกรณ์เราก็คือข้าวสารนะครับถังข้าวสารนี่แบบนี้นะครับ แล้วนี่ เนี่ยแบงค์เปียกนะครับเห็นไหมน้ำย้อยอย่างนี้เลย แล้วเราก็เอามาใส่ในข้าวสารนะครับนี่เอามาหมกไว้ นี้เลย แล้วเดี๋ยวผ่านไปสัก 4-5 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงครับว่าแห้งดีไหม อันนี้ผมก็ทิ้งไว้4 ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแห้งหรือยัง ไหนดูสิ โอ้แห้งกรอบเลยนะครับผู้ชมเห็นไหมเนี่ย นี่ครับ แห้งอย่างดีเลย นี่ครับก็เป็นวิธี ที่ถ้าแบงค์เราสมมติว่าแบงค์เราไปเปียกน้ำมาอย่างเช่นว่าเรา ใส่กระเป๋าแล้วลืมเอาไปซักเนี่ยนะแล้วเปียกผู้ชมก็สามารถทำวิธีนี้ได้เลยนะครับ ถ้าผู้ชม เร่งด่วนก็ใช้วิธีแรกนะครับถ้าไม่เร่งด่วนก็ใช้วิธีที่2นี้นะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ